สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการทอดปีกกลางไก่นะครับทอดยังไงให้กรอบนอกนุ่มในไม่ติดกระทะนะครับอ่าไม่ใส่แป้งด้วยนะครับอ่านี่ครับน่าทานไหมครับน่าทานไหมครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับการทำง่ายๆนะครับผมรับรองอร่อยติดใจครับเด็กๆก็ชอบนะครับผู้ใหญ่ก็ยิ่งชอบทานเลยนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับกินอร่อยค้าขายดีไม่ผสมแป้งกรอบนอกนุ่มในนะครับปีกกลางไก่ทอดน้ำปลานะครับผมอ่าทำทานเอง เรียกว่าคุ้มนะครับคุ้มและอร่อยที่สุดนะครับ กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับวัตถุดิบก็จะเป็นปีกกลางไก่นะครับอ่านี่ครับอ่าล้างขยำด้วยเกลือให้สะอาดนะครับแล้วก็เอามีดปลายแหลมครับจิ้มให้ทั่วๆบริเวณของปีกกลางไก่เลยนะครับจิ้มทุกชิ้นเลยครับจิ้มลึกยิ่งดีนะครับอ่านี่ครับ อ่าล้างสะอาดด้วยเกลือแล้วก็เรียกว่าเอ่อพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ อ่าแล้วเราก็หมักด้วยน้ำปลานะครับใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ผงปรุงรสไปพอประมาณนะครับแล้วขยำขยำทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับตามแต่ชอบนะครับผมอ่าแล้ว อ่าแล้วก็มีแตงกวานะครับเป็นเครื่องเคียงนะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาผงปรุงรสนะครับผม อ่าแล้วก็น้ำมันนะครับเป็นส่วน อ่าสำคัญหลักนะครับผม อันนี้ครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับทำอย่างไรนะครับผม อ่านี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับหมักสมมุติว่าเราหมัก อ่าผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ตั้งกระทะนะครับอันนี้คือน้ำมันใหม่นะครับน้ำมันใหม่ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับอ่าเมื่อน้ำมันร้อนนะครับเราก็ใช้ แป้งทอดกรอบนะครับโรยโรยไปบางๆนะครับโรยให้ทั่วนะครับนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ อ่าเราจะไม่ใช้แป้งมาคลุก อ่ากับไก่นะครับเราจะใช้แป้งนิดหน่อยครับโรยโรยโรยเป็นละอองบางๆเวลาน้ำมันเขาร้อนนะครับเพื่อที่เวลาเราทอดไก่ไก่จะไม่ติดกระทะนะครับผมอ่าเมื่อใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับก็พยายามขี้ออกให้ทั่วนะครับอ่านะครับให้กระจายออกให้ทั่วอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ อ่าช่วงนี้ใช้ไฟร้อนก่อนนะครับใช้ไฟแรงนะครับ อ่าอีกกระทะหนึ่งเราก็เจียวกระเทียมเจียวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือ ทานด้วยกันอร่อยมากๆเลยครับเพื่อนครับกระเทียมเจียวเหลืองๆกรอบๆนะครับแล้วก็มีแตงกวานะครับอ่าปอกเปลือกแล้วก็น้ำจิ้มไก่นะครับอ่าเป็นเมนูที่ไม่ยุ่งยากนะครับผม แต่เพื่อนๆไม่ต้อง ไม่ต้องเจียวกระเทียมก็ได้นะครับทานแต่ไก่อย่างเดียวก็อร่อยนะครับผม <laughs> ผมชอบครับกระเทียมเจียวครับอ่านี่ครับ พอทิ้งไว้สักพักใหญ่แล้วครับเราค่อยค่อยมากลับด้านนะครับอ่ากลับด้านของชิ้นไก่นะครับ อ่าคนกลับไปเรื่อยๆนะครับสังเกตว่าจะไม่ติดกระทะเลยนะครับอ่านะครับเพราะว่าผมใช้แป้งทอดกรอบโรยโรยบางๆรอบๆกระทะนะครับ อ่ารอบๆอ่าน้ำมันที่ร้อนๆนะครับตอนนั้นนะครับ ใช้ได้ใช้แป้งนิดเดียวเองนะครับ อ่านี่ครับถ่ายเพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับตอนนี้ไฟร้อนอยู่นะครับผม อ่าเดี๋ยวสักครู่เราจะใช้ไฟปานกลางแล้วนะครับเรียกว่าค่อยๆทอดไปนะครับ ค่อยๆทอดแล้วก็ค่อยๆกลับ กลับพลิกด้านนะครับ อ่าให้ให้เขาเหลืองกรอบทั้งสองด้านนะครับอ่าเรียกว่าเหลืองกรอบทั้งชิ้นนะครับผมอ่านี่ครับค่อยๆคนค่อยๆกลับไปนะครับ อ่านี่ครับ นี่ผมก็ใช้ปีกกลางไก่หนึ่งโลกับสองขีดนะครับอ่าในกระทะนี้นะครับ หนึ่งโลกับสองขีดนะครับ อ่าเรียกว่าชิ้นใหญ่ๆแล้วก็เนื้อเต็มนะครับเนื้อเต็มๆดีนะครับ อ่าก็ต้องใจเย็นๆนะครับการทำกับข้าวนะครับแต่ละเมนูนะครับเพื่อให้ทุกคนในบ้านติดใจนะครับ อ่า ทำทานในบ้านกันนะครับอ่าเรียกว่าคุ้มนะครับคุ้มค่าที่สุดครับเมนูนี้นะครับถ้าไปทานในร้านอาหารนะครับหรือตามร้านทั่วไปก็จะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ อ่าจานหนึ่งประมาณสักห้าชิ้นหกชิ้นก็เจ็ดแปดสิบบาทนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ บางร้านอาจจะผ่าเลยนะครับ ผ่าไก่เป็นครึ่งนะครับเป็น เป็นท่อนสองท่อนนะครับชิ้นหนึ่งผ่าเป็นสองท่อนแล้วเอาไปทอดนะครับผม อันนี้เราทอดแบบชิ้นเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับเริ่มใช้ไฟอ่อนแล้วนะครับ คือไม่ใช่ไม่ถึงกับอ่อนนะครับคือใช้ไฟกลางนะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าพูดผิดขออภัยนะครับใช้ไฟกลางนะครับช่วงนี้นะครับ และเวลาก่อนที่เราจะเอาขึ้นนะครับให้เปิดไฟแรงเลยนะครับ อ่า ก่อนที่จะเอาขึ้นใส่กระชอนนะครับ เวลาเขาเหลืองเหลืองกรอบแล้วนะครับให้เปิดไฟแรงนะครับเพื่อที่น้ำมันจะได้ไม่อมนะครับหรือว่าไก่ไม่อมน้ำมันนะครับผม อ่าน่าทานครับหอมเลยครับเพื่อนๆครับหอมเลยครับ อ่าตอนนี้เปิดไฟแรงได้แล้วครับไฟแรงนะครับแล้วก็ค่อยๆช้อนใส่ตะแกรงนะครับให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะครับผม นี่ครับเหลืองกรอบเลยครับกรอบนอกนุ่มในเลยครับผมเปิดไฟแรงอยู่นะครับตอนนี้นะครับ อ่า เขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ อ่านี่ครับ ถ่ายเพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับผม อ่าขึ้นแล้วครับเอาขึ้นแล้วครับทีนี้เอาขึ้นแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆลองไปทำทานทำทานตามขั้นตอนของผมนะครับรับรองนะครับอ่าลูกเด็กเล็กแดงจะติดใจเลยครับคุณพ่อคุณแม่ทำให้ผมอีกผมอยากทานมันอร่อยอ่านะครับอ่าลูกหลานจะติดใจเลยนะครับทำค้าขายก็ค้าขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม อ่านะครับไปลองทำทานกันดูนะครับอย่าลืมกดติดตามต้อม Channel เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับเมนูอร่อยเมนูเด็ดๆวันนี้นะครับก็เป็นปีกกลางไก่ทอดน้ำปลานะครับนี่ครับอ่าสะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับเดี๋ยวจะคีบตักใส่จานนะครับผมทานเคียงข้างเคียงคู่กับ แตงกวานะครับแล้วก็น้ำจิ้มไก่นะครับผม อ่านี่ครับ อ่าน่าทานมากๆเลยครับกรอบนอกนุ่มในจริงๆนะครับดูสังเกตจากสีแล้วนะครับผมนี่ครับแตงกาแตงกวานะครับหั่นซอยนะครับแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับทานควบคู่กันอร่อยเลยครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับจะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะครับผม อ่านะครับ นี่ครับอ่ากรอบจริงๆนะครับกรอบจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับผมอ่าอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งดำไว้นะครับเวลามี ไลฟ์หรือมี เรื่องราวอะไรก็จะมา ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม อ่านะครับ ครับมาทานด้วยกันนะครับเหมาะกับเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับกับแกล้มหรือว่ากับข้าวก็อร่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าสีสันน่าทานเลยเลยครับผม กรอบเหลืองหอมอร่อยนะครับผมอ่าเคล็ดลับการทำง่ายๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมครับมาทานด้วยกันนะครับผมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ